ดูนะครับนก ตัวที่ ถือว่าเป็น จุดที่ผมตามมาดูตัวนะครับนี่คือนกที่ คุณพ่อว่าเป็นนกกวักทรัพย์นะครับผมดูตัวสักนิดนึง นะครับเป็นนกใหม่ได้ยังไงพ่อมากี่เดือนแล้วครับนี่พ่อ
ประมาณ4 เดือนหรือ5 เดือนนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ กาได้ประมาณนี้
4-5 เดือนตั้งแต่ที่ว่าพ่อบอกว่าให้ไปอะไรนะไปแบ่งกันมานั่นใช่ไหมพ่อ
แม่นแม่น
ห้าอะไรนะห้าแดงห้าแดงสี่ตัว
ครับ
โอ้
เป็นดอกไม้ใหม่มันจะขัน
ครับ
มันจะเริ่มขัน
หางไม่หักเลยใช่ไหมพ่อ
บอกว่าหัก
หางนกตัวนี้ไม่หักเลยตั้งแต่ได้มา
แม่น จั่งซี้
เป็นอย่างนี้เลยนะครับอู้ ปีกกีบบัวนี่ สวยจริงๆพี่น้อง นะครับ กีบบัวฝั่งนี้4
ตัวได้
ชั้นเลยนะครับ ลายคอหนาเนาะ
แม่น
ครับเป็นนกภูใช่ไหมพ่อเป็นนกภูใช่ไหม
เป็นนกผู้แต่ว่ามันก็ขายอยู่ให้หน้าให้เขาเก้านั่นน่ะ
อ๋อหมายถึงว่าเป็น นาติดกับภูเขา
ขายตีนผู้นะ
ครับเพราะว่าใส่ได้อยู่ทุ่งนาเป็นนกต่อที่ได้จากพะเนียดไหมหรือว่ายังไงพ่อ
ประกาศพะเนียดนะ
เสียง กี่กุกนะพ่อน
สอง
กสองกุกห้อยหรือสองกุกเต็ม
สองกุกหอย
สองกุกห้อยนะครับ นี่แหละ
กุกหอยออกเสียงกลาง
เสียงกลางใช่ไหมครับ
กลางมาหาอยากไปหานี่จังหน่อย
กลางไปหาใหญ่เหรอ
แม่นออกไปเชียง
โอ้นกตัวเล็กเนาะนกตัวเล็กแต่ว่าเสียงกลางไปหาใหญ่ นะครับลายเม็ดคอ
ได้ดีอยู่
ครับ หนาตืดเลยพี่น้องครับตัวเล็กๆ อย่างอื่นไม่มีขาวไม่มีอะไรแล้วพ่อเนาะไม่มีของแปลกเนาะ
แม่น บ่มี
ครับ นี่นะครับเขาก็จะดิ้นถือว่านิ่งอยู่นะพ่อเนี่ยนกได้แค่ 4-5 เดือน
แม่นนกไม้ นกไม้ถือว่านิ่ง คันในตามหลักมันตุ้มๆตับมันค่อยไปเนี่ยแต่สร้างอันนี้มันเพียงดันเพียง
ครับ ครับแค่นี้เองนะครับไม่มีปัญหาแต่ว่ามันติดหน้าแหลมอยู่ครับนก
ก็คือ แม่น
มันอาจจะดิ้นนิดนึงก็ไม่เป็นไร
แม่น บ่เป็นหยัง
ครับมันก็เป็นธรรมดา นะครับ
มันก็ต้องดิ้น
มันต้องดิ้นเพราะว่าสัตว์มีปีกของมีปีก
แม่น <laughs>
ครับนี่
มันก็บ่ได้เกินไปมันก็เลยบ่ได้นี่
ครับมันก็เท่านี้แหละดิ้นแต่ว่ามันดิ้นเป็นไงมันไม่หักไม่แตกไม่พัง
แม่น
นะครับโอ้สนับปีกนะครับกลีบบัว4 ชั้นนะครับ
แต่ว่าบางตัวนี่หักขาดเบิดอันนั้นเกินประมาณ เกิน
ถ้าเกิดมีคนสนใจก็แบ่งอยู่เนาะพ่อ
แม่น
ตัวนี้
บ่รู้คือกัน
เอา
เหมือนกันนะ
ไม่เผื่อมีคนสนใจอย่างเงี้ย
อ่า
เนาะ
นี่รหัสใด
แบ่งได้ใช่ไหม
เอาไปเนี่ย อาจจะได้อาจจะได้นะ
หรือยังไง อาจจะได้ ลองคุยกันดูใช่ไหมพ่อ ครับผม นอกจากนั้นก็เป็นนกใหม่ทั่วไปใช่ไหมพ่อพวกนี้เนาะ
แมนแมนนกไม้
อันนี้ก็นกใหม่เอาไหนดูตัวหน่อย
ตัวสามตัวเธอ
อุ้ยตัวมีสุดอันนี้นะ
เห็นนกไม้
จับง่าย
อันนี้โอ้ใหม่จริง
ห้า
ระวังเด้
ๆฮะ
เดือน4 เดือน5 เดือนนะ นกไม้มันผิดกันอยู่ดอกหน้ากับนกเก่า
ครับใช่ใช่ใช่ครับนี่ตัวนี้พวกนี้ดิ้นแบบนั่นเลย
ไว้รอบหน้าเราจะไปอีกไว้
นะครับเอ้านี่อะไรอีกตัวหนึ่งคืออะไรพ่อตัวนั้น
เนี่ยครับ นี่กับนกไม้
เห็นนิ่งๆเห็นนิ่งๆ
นี่กับสนั่นละนกไม้ เรียกกระดิน
<laughs> นี่นะครับ
ซื้อมา
เอาละนะครับสำหรับ
เนี่ยเลี้ยวตันขันนะ
ฮะ
เลี้ยวตันขัน
โอ้เดี๋ยวไปฟังเสียงดิวตันพี่น้อง ครับ
นั่น ขันดีเพิ่ม ขันมันหมื่นละ
เนี่ยครับ เห็นผมแล้วก็เงียบครับได้ยินแล้วล่ะอ่ะนะครับพ่อ
เดี๋ยวก็ขัน
โอเค นะครับ อันนี้นกตัวเมื่อกี้ใช่พ่อเสียงเล็กเนาะ
แมนแมนเสียงเล็ก
ครับผมเอาละพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่า มาดูตัวตนนะครับนก
ครับ
ที่เป็นขันแล้วก็ยกแข้งยกขาให้เราดูนะครับเนาะอย่างนั้นก็ เดี๋ยวยังไงถ้ามันนู่นแหละให้มันแบบว่าให้มันเกณฑ์จัดกว่านี้ก่อนนะพ่อเนาะ
ครับครับครับเดี๋ยว
ค่อยจะมาดูว่า
เขามาดูอีกที่
ว่ามันจะยกจะยังไงแบบเห็นคือนกที่มันขันเกณฑ์จัดแล้วนะเนาะ
ครับครับ
ครับผมเอาละพี่น้องครับก็ประมาณนี้ก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อได้ทราบข้อมูลก่อนใครสำหรับผมนะครับกับพ่อชัยครับไปก่อนครับผมสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ครับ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 